หงายท้องเลยครับ <laughs> พี่นะฮะ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ กับเช้าวัน จันทร์นี้เลยนะสลัวสลัวนะครับอันนี้ก็เป็นแต่เช้าเลยนะฮะวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ได้ส่งลูกดอกมาให้ผมใช้นะฮะผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นของบริษัทลูกดอกอินเตอร์ออนไลน์นะครับซึ่งผมก็ใช้ของเขานะฮะมาโดยตลอดนะครับเพราะหลังๆนี้ผมก็ศึกษามาเนาะก็ถือว่าใช้ดีครับ เป็นลูกดอกนะครับก็จะมีอยู่ ผมจะสั่งเป็นของ3มิลนะ4มิล35เซนแล้วก็4มิล40เซนนะครับผมสั่งมา4ดอกนะ ซึ่งท่านก็ใจดีมากครับท่านก็ให้ผมมา6ดอกด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะเพราะเป็นช่วงเวลาเช้านะครับก็มีคนทำมาหากินอันนี้เนาะขับรถผ่านไปผ่านมานะซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณมากมากๆเลยนะครับที่ได้ส่งลูกดอกให้ผมใช้นะ ซึ่งผมก็สั่งกับท่านประจำนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับท่านก็ได้แถมเป็น4มิลนะ4มิลหัวพอกนะครับ หัวพอกตัวนี้ครับผมจะใช้ไปอัดปลาแรดนะฮะซึ่งใช้ดีนะครับผมก็ใช้อัดปลาแรดประจำนะตัวนี้ครับ ก็เป็นลูกดอกที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าพี่ๆนะท่านใดนะฮะถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะฮะซึ่งใช้ดีมากเลยนะครับ ก็ โดยสำหรับผมนะครับผมว่ามันดีมากเลยแล้วก็งานของเขาอ่ะดีมากครับ เป็นงานทำมาดีมากเลยนะครับไม่มีที่ติเลยนะฮะทุกตัวสวยมากครับ ยังไงก็ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ ลูกดอกอินเตอร์ออนไลน์ครับพี่ๆน้องๆสามารถค้นหาทางเฟซได้เลยนะครับส่งไวฮะบริการดีครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆอีกครั้งเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปออกหมายเช่นเคยนะถึงฟ้าจะสลัว แต่ผมก็จะไปหาคลิปดีๆให้พี่นาๆทุกท่านรับชมนะครับเพราะว่าทุกๆท่านได้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมให้ผมอย่างยิ่งเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะเดี๋ยวผมขอเตรียมแล้วก็เนื่องจากฝนมันสลัวสลัวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ที่หมายเลยครับอาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไปกันเลย ครับผมพี่ๆนะครับแล้วเราก็มาถึงที่หมายนะ ที่หมายครับวันนี้ครับฝนตกทั้งคืนนะเป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับ น้ำค่อนข้างเหลืองนะ ค่อนข้างที่จะเหลืองเลย ก็สรีระในการมองเห็นก็น่าจะน้อยครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวพี่ๆนะลองดูกับผมนะครับ อันนี้ฮะ น้ำมันจะเหลืองหน่อยนะพี่นะครับ น้ำมันจะเหลืองเลยครับ สรีระในการมองเห็นน่าจะน้อยครับ ก็คลองสองนี่ก็พอดูดีหน่อยฮะ ไกลๆก็จะเหลืองหน่อยครับแต่ว่าตามริมนี้ก็จะใสเล็กน้อยฮะ เดี๋ยวผมจะ ลองนั่งเฝ้าตรงนี้ดูเนาะพี่นะเนาะ เดี๋ยวผมออกขึ้นไปข้างบนเลยนะนี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งบนนี้ครับลองเฝ้าแถวนี้ดูนะว่าพอมีตัวไหม ถ้าไม่มีตัวบางทีวันนี้อาจจะต้องยกเลิกภารกิจเลยนะครับเพราะว่ามัน น้ำมันเหลืองเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนนะเดี๋ยวเจอ ไหนท้องเลยครับ <laughs> ลูกช่อนวะฮะ <laughs> ซัดเลยฮะถ้าเป็นช่อนนะผมซัดนะครับ <laughs> ใสสวยอยู่ครับ ใช้ได้ฮะ ถ้าเป็นลูกช่อนนี่ผมซัดเลยครับ ลูกช่อนนะฮะ ผมซัดเลยฮะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับไซส์3 ขีดนะครับผม ไซส์3 ขีดเลยนะพี่นะฮะ ดูในน้ำเหมือนเล็กนะครับ แต่ว่าได้มานี่ใหญ่อยู่นะ นี่เลยครับ <laughs> เข้าหัวเลยฮะ เข้าหัวเลยครับ เพราะผมเห็นมันโผล่หัวผมก็เลยซัดหัวนะครับ กะแบบเอาให้น็อกนะฮะ <laughs> นี่เลยครับ ใช้ดีครับตัวนี้ครับ ลูกดอกเนี่ยใช้ดีครับ ลูกดอกนี่ใช้ดีเลยนะตัวนี้ครับ ผมจะใช้เป็นลูกดอกเงี้ยงพับเลยนะครับ ลูกดอกครับใช้ดีครับ บอกเลยว่าใช้ดีนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาเลยแล้วกันนะครับแล้วนั่งอีกสักแป๊บนะฮะ ครับพี่ๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ไอช่อนตัวนึงไปนะประมาณ3 ขีดนะครับ ก็ เงียบเลยครับน้ำมันเหลืองด้วยฮะก็มีแต่ตามพวก กอผังหญ้าอะไรเนี่ยครับมันถึงจะ พอใสเล็กน้อยนะส่วนถ้าถัดไปครับมันจะขุ่นนะฮะถัดไปทางนู้นครับ เราจะสรีระในการมองเห็นปลาจะไม่ค่อยมีเลยนะ เดี๋ยวผมขอลงเลยแล้วกันนะเดี๋ยวลองไปดูอีกจุดนึงนะว่าพอมีตัวไหม เพราะว่าวันนี้ครับฝนเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะ น้ำมันก็ขุ่นเหลืองแล้วก็น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลงเปลี่ยนหมายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวรอชมดูนะครับ ผมเห็นตัวหนึ่งนะครับ ไม่ทันเลย ช้านิดเดียวอ่ะ ตรงมากเลย มันโคตรตรงเลยอ่ะเอาจริงอ่ะ ไม่ทันไม่ทัน โอ้โหโดนฮะโดนครับ <laughs> โดนนะพี่นะ <laughs> โดนครับ ไซส์ป่นฮะ โดนครับโดนฮะ ครับนี่ก็เป็นพี่ นายอีกท่านหนึงเลยนะที่แกมายิงนะครับ โผล่มาครับเป็นไซส์ป่นนะใช้2 3 ขีดครับ
ปลามลอยไกลนะ
ครับผม นี่ก็เป็นนายอีกท่านหนึ่งเลยนะครับที่ท่านได้ มาเลาะยิงเหมือนผมเลยฮะท่านก็ได้ติดตามผลงานของผมนะครับนี่นะครับ ครับพี่ชื่ออะไรครับ
หมีครับ
พี่บีใช่ไหมครับ
หมีครับ
อ๋อพี่หมีเนาะนี่ครับพี่หมีนะครับ <laughs> พอดีพี่แกก็มาครับ ครับผมโอ้ <laughs> โอเคครับได้1 แต้มไปแล้วนะฮะ <laughs> ถือว่าได้ครับมานั่งแป๊บเดียวนะช่วงนี้ครับน้ำมันขึ้นนะปลานิลไม่ลอยเลยครับ
วันนี้ไม่ลอย
ครับก็เลยมา เลาะ ดูช่อนนะฮะครับก็ขึ้นในตำแหน่งที่ดีครับ ก็มันก็กำลังจะลงฮะก็เอาไซส์นี้ก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างเลยกันนะครับ นี่เลยนะครับ เอาละครับแล้วก็ได้แต้มแล้วนะครับ เป็นปลาช่อนไซส์ป่นนะ <laughs> ไซส์ประมาณ น่าจะ2 ขีด 3 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ ก็หลังจากที่ฝนตกนะปลาก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยมานั่งเลาะดูเนาะ ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่หมีมากเลยนะครับ พี่แกก็ติดตามผลงานอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เมย์ก็ดีใจนะครับที่เจอพี่แกเนาะ พี่แกก็มาช่วยดึงปลาให้ด้วยโอ้โหขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะลอง ไปอีกหมายข้างนะครับเดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะมีผลงานเพิ่มไหมครับ ฝากพี่นาๆทุกท่านนะครับติดตามผลงานผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์เลยนะครับ สำหรับลูกดอกตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นลูกดอกที่ผมใช้ประจำเลยนะครับผมจะเน้นเป็นเงี้ยงพับนะครับตัวนี้ครับใช้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปเลยครับ ผมเห็นนะ ตัวสีแดงๆครับใต้น้ำลองซัดดูเนาะ ลองซัดดูนะ ลองซัดดูนะ โอ้โหหงายท้องเลย <laughs> มันวิ่งครับมันอยู่ใต้น้ำนะ <laughs> ผมเลยซัดเลยฮะ โอ้ โดนเลยครับพี่นะ ปลานิลไซส์สวยครับ เหมือนจะคลองนะฮะหลุดแล้วฮะ <laughs> ผมเห็นแต่เงาแดงๆนะ <laughs> ผมก็เลยซัดเลยครับ อีกแต้มแล้วนะครับ อันนี้เราก็กะเอานะตัวนี้ครับ คือเราก็อาศัยจากประสบการณ์เอานะครับตัวนี้ครับ เป็นไซส์สวยครับไซส์ครึ่งโลเลยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมขอสามมาก่อนนะ เป็นไซส์สวยเลยครับ แล้วก็ได้อีกแต้มแล้วนะโอ้โห คุ้มเลยครับ อันนี้เลยนะพี่นะ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ5 ขีดมีแน่นอนฮะ5-6 ขีดครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาเลยกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับหรือลุยกันต่อเลยฮะ ชนนะ หงายท้องเลยครับ <laughs> พี่นะฮะ หงายท้องเลยครับ โอ้ ดินนะฮะ เดี๋ยวผมขอลงไปเอาเลยเลยนะครับ ดินจะแงกๆนะเดี๋ยวผมขอลงไปเอาเลยกันนะครับ ช่อนนะช่อน นี่เลยครับพี่นะครับโอ้โห น็อกเลยฮะ โอ้โห โอ้นี่เลยครับ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยครับพี่นะครับ โอ้ ไซส์ประมาณ7 ขีด 8 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ7 ขีด 8 ขีดได้ฮะ อันนี้นะครับ จริงๆอะผมเห็นปลานิลนะ ผมเห็นปลานิล แต่ว่าผมยังไม่ได้จังหวะยิงครับไอ้นี่ก็เลยโผล่มาด้วยเลยฮะด้วยแจมมาแจมด้วยเลยครับ อันนี้ครับน็อกเลยฮะ เข้าตรงนี้ออกมาเลยครับ จุดใกล้เคียงกับไอ้ตัวที่ผมยิงโล9นะฮะนี่ครับ เข้ากลางสันหลังมาเลยฮะ อันนี้ครับ มันโผล่มาผมเห็นหัวนะคือผมกะว่าให้มันจะต้องอยู่ในประมาณนี้เลยครับ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ผมใช้ลูกดอกเงี้ยงพับครับผมมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากครับยังไงถ้ามันหลุดจากเงี้ยงนี้มันก็ไม่หลุดแน่นอนนะ จากวันนี้ที่ผมมานั่งครับฝนก็ลินๆนะลินๆทั้งวันครับผมอยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ก็เลยวันนี้ก็ ผมอาจจะหยุดการยิงแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะผมก็ได้4 แต้มแล้วนะ4 แต้มแล้ว ไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมช่องของผมนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมจะได้หาคลิปดีๆให้พี่นะทุกท่านได้รับชมเลยนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ ผมโคตรรู้สึกมีกำลังใจนะฝนตกยังไงผมก็ต้องออกมาเพื่อหาคลิปดีๆมาให้พี่ๆนะทุกท่านได้รับชมเลยนะครับ วันนี้น้ำมันก็จะเหลืองๆหน่อยนะจะมีแค่ฝั่งริมนะครับที่พอจะเห็นหน่อยนะครับ ผมอาจจะหยุดการยิงแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะผมก็ได้4 แต้มแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของผมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์กันเลยแล้วกันนะ ครับผม นี่เลยครับพี่นะครับผลงานผมนะ จริงๆมี4 ตัวนะครับแต่ตัวที่โดนหัวนะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันคานไปไหน ผมก็คิดว่ามันน็อกเนาะ <laughs> ก็เห็นมันโดน กระบาลมาเลยครับ ก็คิดมันน็อกเนาะ โอเคนะครับอย่างน้อยก็ยังเหลือ3 ตัวนะจะมีตัวนี้นะครับช่อนตัวนี้ฮะเกือบโลเลยครับ เข้ากระดูกสันหลังนะหงายท้องนะครับตัวนี้ครับ ยังไงผมก็ถือว่าได้แต้มแล้วก็คุ้มนะครับฝนลินตลอดเวลานะผมก็อาจจะขอการหยุดยิงแต่เพียงเท่านี้ครับมอไซค์ผมก็จอดข้างบนนะครับแล้วแบตก็ใกล้หมดแล้วนะยังไงผมก็จะขอ หยุดการทำคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเดินไปที่รถก่อนแล้วกันนะแล้วก็ อาจจะต้องลากัน แค่นี้เลยนะครับแต่ถ้าพี่ๆนะท่านใดนะครับดูแล้วนะครับถูกใจนะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับฝนตกแดดออกไงผมก็จะต้องหาคลิปดีๆมาให้พี่นะทุกท่านได้รับชมเลยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอเดินไปที่รถเลยนะครับแล้วกันนะครับขอเก็บอุปกรณ์เลยนะ